โอ้ สวรรค์ นี่ถ้าเอาความเหนื่อยของทั้งชีวิตมารวมกันนะยังไม่เท่าวันนี้วันเดียวเลยอะ
โธ่คุณหนูของหน่อย งั้นเราเลิกลงภารกิจนี้กันดีไหมคะกลับบ้านเราเถอะค่ะคุณหนู
ตบปากตัวเองเดี๋ยวนี้เลยนะคะ
อุ๊ย
หนึ่งสองสาม ที่ผ่านมาเนี่ยเห็นแต้มเป็นคนยังไงคะเห็นเป็นคนเหลาะแหละหยิบโยงเหยียบขี้เป็ดไม่ฝ่อเหรอ
เหยียบขี้ไก่ค่ะ
เหมือนกันเลยค่ะ
หน่อยรู้จักนิสัยคุณหนูนะคะหน่อยก็แค่พูดไปงั้นแหละค่ะเผื่อฟุกได้กลับบ้านบ้างไม่อยากเห็นคุณหนูลำบากอะค่ะ
ลำบากอะไม่เท่าไหร่แล้วค่ะความแค้นของแต้มอะมันเยอะกว่านั้นเยอะแล้วนี่ พ่อว่าไงบ้างคะ
ท่านก็ส่งคนออกตามหาคุณหนูกันเพียบเลยค่ะเดี๋ยวยังมาคาดโทษพวกพี่ด้วยนะคะว่าถ้าเกิดไม่รีบหาจะโดนโทษหนักอ่ะ
หุย
ว้ายคุณหนูค่ะโอ้ค่ะลงเอาลงค่ะโอ๊ยปัดสีพัตโลค่ะปูแต่แล้ว
อะไรขนาดนั้นล่ะคะ
ไม่เอาค่ะ
แต่ว่า พ่อเขาดูเป็นห่วงแตมมากเลยใช่ไหมคะเขาแบบว่ากระตือรือร้นรีบหาแตมเลยใช่ไหมคะ
ที่สุดเลยค่ะจนไม่มีกระจิตกระใจทำงานเลยนะคะคุณหนู
ทำมาเป็นสนใจกันเดี๋ยวพอแตมกลับไปอ่ะ พ่อก็ไม่สนใจแตมอยู่ดีก็ไปสนใจนางเมียใหม่นั่น ออกมาอยู่คนเดียวดีกว่าค่ะ
หน่อยจะอยู่เคียงข้างคุณหนูเองนะคะ You will never walk alone ค่ะ ว่าแต่วันนี้ได้ข้อมูลอะไรเพิ่มบ้างคะ
ได้ข้อมูลอะไรล่ะคะ วันนี้ถูกใช้ให้ถูพื้นค่ะเหนื่อยมากเลย
อุ๊ย
เนี่ยดูดิไม่รู้ว่า มือมันสักแล้วหรือยังอ่ะ เหมือนจะสักขึ้น ขอ hand cream ได้ไหมคะทา
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ
hand cream ให้หน่อยค่ะเนี่ยมันโอ๊ย สกปรกเปล่าไม่รู้อ่ะ ก็ล้างหลายรอบแล้วนะคะแต่มันรู้สึกแบบ
อุ๊ย
สากมือ
สากมากเลยค่ะคุณหนู
โอ๊ยโอ๊ยทาเยอะๆเลยนะคะ ไม่ได้แล้วค่ะแตมต้องรีบจบเกมนี้แล้วก่อนที่มือจะสากไปมากกว่านี้อ่ะ
ดีค่ะ งั้นเดี๋ยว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 หน่อยนวดให้นะคะนี่ค่ะ
ทายังไง ผิดด้านหรือเปล่าคะ
อุ๊ย <laughs> ผิดด้านค่ะอุ๊ยด้านเมื่อกี้ตกใจหมดเลย
อ๋อ
คุณหนูยังไม่ตื่นอีกเหรอคะเนี่ยมันสายแล้วนะคะ
โอ๊ยน่ารำคาญ
คุณหนูขาคุณหนูต้องไปทำงานเก้าโมงเช้านะคะคุณหนูลืมแล้วเหรอ
สายแล้ว
กระเชย
อะไร
ตกลงแกไม่เห็นจริงๆเหรอ
อ๋อ
เอ๊ะหรือว่าเห็นแต่จำไม่ได้ลืมใช่ไหม
ฉันบอกไม่เห็นก็ไม่เห็นสิเอ๊
โอ้ยแกนี่ไม่ได้เรื่องเลย
ยยังไงล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะเห็นใครวะ
ก็แต๋วไง ผู้จัดการอพาร์ตเมนต์คนใหม่อะ
แต๋ว
ชื่อแต๋วอะมาหรือยังมาหรือยัง
คุณแต๋ว
เออ
เอ๊ะวันนี้ยังไม่เห็นเลยนะ
อะไรวะ
ไม่เห็นไม่เห็นอืม เฮ้ยรถแล้วนี่หวะ
เฮ้ยเฮ้ยกระเชยดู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 โอ้ย รถใครวะเนี่ยอยู่ห้องไหนเหรอผู้หญิงหรือผู้ชายบอกฉันสิผู้ชายใช่ไหมอ๋อเป็นผู้ชายใช่ไหมผู้ชายใช่ไหม
รถใครวะ
อุ้ยแก่นี่แก่แล้วแก่เลยจริงๆนะแล้วรถใครล่ะ
ไม่ไม่รู้
โอ๊ย ไม่ต้องไม่ต้องตอบ เดี๋ยวฉันจัดการเอง
ไม่เคยเห็นไอ้รถสีแดงแบบ
รถก็สวย
เฮ้ย น้าลำไย
วิทำไงดีคะเขาเดินมาแล้วคุณหนู
ออกรถค่ะ
ใช่ค่ะ
เอ้ย ว้ายตายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้บ้า
เฮ้ย
ขับรถไปหรือเปล่าวะเนี่ย
ทำอะไรกัน
นี่ ใบขับขี่มันซื้อมาไงวะ โอ้ยคนยืนสวยซะขนาดนี้มองไม่เห็น
ตกลงเป็นใครอ่ะ
ไม่รู้ ขับรถสวยซะป่าจะไม่มีมารยาทเลย
เออ เออรถสีแดงแป๋นเลยว่ะ
อีบ้าสีเหลือง
เหรอ
แก่นี่แก่แล้วแก่เลยเนาะ
ก็ได้แต่แอบแอบหวังใจไว้เธอโสดหวังใจไว้เธอโสด ต้องมีสักทีต้องมีวิธีให้เธอบอกคำว่ารัก หวังใจไว้เธอโสดโปรดมองตรงนี้ ยังมีคนอยู่ทางนี้นะเธอฉันวางอยู่ แค่อยากจะเป็นแฟนให้เธอเท่านั้นเอง